สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวดาพากินพาแซ่บพามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกแซ่บๆ ค่ะ มื้อนี้ฟีลเป็นแบบคิดอยากกินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ ลูกชิ้นลวกฉ่ำๆ แหมพี่น้องค่ะ ก็เลยตัดสินใจขี่รถแมงกะไซบึนบึนบึน <laughs> เป็นตาหน่ายบ่พี่น้องจ๋า นางชะนีอ้วน ก็เลยตัดสินใจขี่แมงกะไซไปร้านนี้เลยจ้า นี่ล่ะ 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 ร้านข้อยกินประจำพี่น้อง แล้วก็กินเพิ่นมาโดนแล้วค่ะ เพิ่นขายมาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ร้านป้าเพลินจ้ะ นี่เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นจ้ะ พิเศษลูกชิ้นจุกๆ เพิ่นใส่ลูกชิ้น แล้วก็เนื้อของนำชัย นำชัยลูกชิ้นนะแม่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้พิเศษเพิ่นมีก๋วยเตี๋ยวหมูนำเด้อค่ะ ตะกี้เพิ่นบ่มีเด้อพี่น้อง นี่หม้อหมูตุ๋น หม้อเนื้อตุ๋นแยกหม้อนะจ๊ะ บ่ได้ไก่กาจ้ะ สั่งโค้กมาเลยพี่ เต็มเหนียวไปเลยจ้า สองชามจุกๆ จ้ะ วันนี้บะหมี่น้ำเนื้อพิเศษจ้ะ แล้วก็เส้นเล็กแห้งจ้ะ นี่คือเมนูประจำ แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นลวก เวอร์ๆ มากจ้ะ ลูกใหญ่ๆ จุกๆ นะจ๊ะ พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พุ้นนะ นางชะนีก็คลุกเคล้าปรุงให้เข้ากันพะนะ พุ้นนะ ลูกชิ้นลูกลอยอุ้งลุงพุ้นนะ ลูกชิ้นลวกพี่น้อง ข้อยมัก มักคัก กินมาแต่โดนแล้วพี่น้อง เลิศแฮงพี่น้อง ข้อยอยากจะบอก ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การปรุงนะจ๊ะ อย่าไปโทษน้ำซุปนู่นนี่นั่น เพราะว่าน้ำซุปแต่ละร้านก็บ่คือกัน แล้วแต่ผู้มัก ของแซ่บอยู่กับผู้มักนะจ๊ะเนาะ ร้านนี้จะมีเนื้อตุ๋นกับเนื้อสด แล้วก็ลูกชิ้นนะจ๊ะ แต่ก่อนแต่กี้เพิ่นก็มีตับมีนู่นนี่นั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ลดไอเทมลง เพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะ ก็ให้เข้ากับเศรษฐกิจช่วงนี้พี่น้อง อุ้ยตายแล้ว เราจะไม่โยงนะจ๊ะ ว่าง่ายๆ ก็คือเพิ่นขายในระดับนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ราคา 50 ถึง 60 บาท หาไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในยุคนี้ ก็อาจจะมีเป็นบางพื้นที่นะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้ก็ใจกลางเมืองอยู่เด้พี่น้อง ร้านตั้งอยู่แถวสุทธิสาร อินทามระ 21 จ้ะ สังเกตเลยอยู่ปากซอยนะจ๊ะ มาตำกันได้จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวป้าเพลินเด้อ